สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 นะจ๊ะแต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ 1 กันก่อนเนาะบน 618 ล่าง 10 นะจ๊ะส่วนแนวทางที่แอดมินให้เนาะตัวเด่นเนาะจ๊ะ6มา1มาเนาะจ๊ะ ส่วนวิ่งรูดมาเนาะจ๊ะเข้าเป็นเด่นเนาะจ๊ะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะจ๊ะตัวเจาะไม่เข้าเนาะ8118 ไม่มา ส่วน 10 10 ก็หลุดเนาะชุด 2 ตัวบนหลุดนะจ๊ะส่วน 3 ตัว 618 อันนี้ 468 468 ถ้า 4 เป็น 1 ก็จะได้โตดนะจ๊ะ ถ้า 3 เป็น 1 ก็จะได้โตดคือกันนะจ๊ะเกือบได้ 3 ตัวเนาะทั้ง 3 หางนะจ๊ะ รุ่นตัวตามตัวจ้า วันที่ 16 รัฐบาลไทยเนาะให้เด่นที่ 284 วิ่งรูด ส่วนวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่ 8 นะจ๊ะ ส่วนตัวที่แอดมินเจาะเนาะ 80 81 86 89 ชุด 3 ตัว 486 180 อันนี้ ขอเพิ่มเป็นตัวกันไว้อีก 2 คู่เนาะ 60 60 กับ 91 นะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวที่แอดมินเน้นนะจ๊ะอันนี้ก็ ความชอบส่วนตัวเนาะ 80 86 เนาะ กับ 60 นะจ๊ะที่แอดมินมักกะลองเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมีตัวมักส่วนชุด 3 ตัวแอดมินกะ มัก 180 เนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะจ๊ะงวดประจำวันที่ 16 เนาะท่านใดมารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ